สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูยำผลไม้ง่ายๆกัน วันนี้เราจะทำเป็นยำมะม่วงสุกนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหู เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะได้ยินแต่ยำมะม่วงปลากรอบ ยำมะม่วงเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มะม่วงสุกเนี่ยพอเอามายำก็อร่อยไม่แพ้กันเลย แต่ว่ามันจะได้คนละสัมผัสกันนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบก็จะมีมะม่วงสุกค่ะ อันนี้เราหั่นเป็นเต๋านะ มีพริกค่ะ หอมแขก หอมแขกเราก็หั่นเป็นเต๋าเหมือนกัน แล้วก็มีมะเขือเทศ เราใช้เป็นมะเขือเทศลูกเล็กนะคะ ถ้าใครใช้ลูกใหญ่ก็หั่นเป็นเต๋า แต่ว่าถ้าใครใช้ลูกเล็กๆอย่างนี้ก็ผ่าแบ่งครึ่งก็ได้ หรือจะใส่ลงไปทั้งลูกก็ได้นะคะ แล้วก็เนื้อสัตว์วันนี้ของเราจะเป็นกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีพวกเครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำตาล น้ำปลา น้ำมะนาว ประมาณนั้น น้ำยำธรรมดาเลยนะคะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เริ่มจากการเอากุ้งเนี่ยมาลวกกันก่อนเลยนะคะ วันนี้ทำไม่ได้เยอะมากก็เลยใช้กุ้งแค่ห้าตัวค่ะ จริงๆไม่ใส่กุ้งจะใส่เป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นก็ได้นะ แฮมเบคอน หรือว่าไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยก็ได้นะคะ พอเราลวกจนกุ้งสุกนะคะ ก็ให้เอากุ้งเนี่ยไปน็อกน้ำเย็น เพราะว่าตัวยำมะม่วงสุกของเรานี้เราจะไม่ให้อะไรมันร้อนเลยนะ เพราะว่าถ้ากุ้งร้อนๆไปโดนกับมะม่วงสุกเดี๋ยวมะม่วงมันจะเละนะคะ พอเราลวกกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวน้ำยำกันเลย น้ำยำของเรานะคะ เราจะใช้เป็นพริกสด บางคนอาจจะใช้เป็นพริกป่นก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะเพื่อนๆ ถ้ามะม่วงสุกของใครเนี่ยมันติดเปรี้ยวเราจะไม่ใส่มะนาวด้วยก็ได้นะ แต่ว่าเราใส่นิดหน่อยนะคะ ให้รสชาติมันกลมกล่อมไม่งั้นตัวน้ำยำมันจะเค็มอย่างเดียวนะคะ แต่เราจะไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวมะม่วงของเราเนี่ยมันหวานมากอยู่แล้วนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกุ้งที่เราลวกเอาไว้นะคะ แล้วก็หอมแขกค่ะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะม่วงสุกค่ะ จากนั้นนะคะก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ สีสันมันก็จะแบบน่ากินมากเลยคลุกเบาๆหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่ามะม่วงสุกเนี่ยมันเละง่ายมากนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยเราก็ชิมรสชาติเลยว่าเป็นรสชาติที่มันถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วเราก็สามารถเอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของยำมะม่วงสุกของเราในวันนี้ทำง่ายมากเพื่อนๆเราก็รสชาติเนี่ยกินตอนอากาศร้อนๆคือสดชื่นมากนะคะ มีความหวานหอมจากมะม่วง แล้วก็มีความเค็มนัวๆมีเปรี้ยวอ่อนๆนะคะ จากมะนาวแล้วก็มะเขือเทศพวกนี้นะคะ คือทุกอย่างกินรวมกันแล้วอร่อยมากแล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครมีมะม่วงสุกเบื่อจะกินแบบเดิมๆหรือเบื่อจะกินเป็นของหวาน ลองเอามาทำของคาวแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆ น่าจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ